One, two, three, come on!
สวัสดีค่ะวันนี้ก็จะมาแนะนำการยืนยันสิทธิ์ของตัวเองนะคะสำหรับคนที่ได้รับสิทธิ์ของเราชนะนะคะ ขั้นตอนแรกก็ไปที่ Google Play นะคะหรือว่า Play Store ก่อนค่ะ เพื่อที่จะไปอัปเดตเป๋าตังของคุณนะคะ หลังจากนั้นพอเข้าไปที่หน้าแอปแล้วนะคะ ก็ไปที่เป๋าตังนะคะ เพื่อที่จะอัปเดตค่ะ รอการอัปเดตสักพักหนึ่งนะคะ แล้วก็มาที่ ตัวเราชนะนะคะ แต่ว่าตอนแรกเนี่ยจะไม่ขึ้นว่าเราชนะนะคะ ก็เป็นข้อมูลเก่าของเราที่เป็นแบนเนอร์มีใช้สิทธิ์คนละครึ่งนะคะ แล้วก็สิทธิ์เราเที่ยวด้วยกันค่ะนะคะ พอ มีแบนเนอร์ว่าเราชนะปั๊บก็กดไปที่เราชนะ แล้วก็เลือกที่ใช้สิทธิ์ค่ะ หลังจากนั้นนะคะก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะคะ ขั้นตอนที่ 2 ก็คือยอมรับข้อตกลงแล้วก็เงื่อนไขของมันค่ะ ไปติ๊กถูกด้านล่างแล้วก็ตอบตกลงนะคะ หลังจากนั้นค่ะขั้นตอนที่ 3 นะคะ ก็จะเป็นการเลือกจังหวัดของคุณอยู่ที่ไหนจังหวัดไหนก็เลือกลงไปนะคะ ส่วนขั้นตอนที่ 4 ยืนยันจังหวัดที่พักอาศัยของคุณในปัจจุบันนะคะ แล้วก็ขั้นตอนที่ 5 กลับเข้าสู่หน้าเราชนะนั่นเองค่ะนะคะ แล้วก็จะมีบันบอกว่าสามารถใช้สิทธิ์ได้ถึงเมื่อไหร่นะคะ สิทธิ์นี้ ถึง 31 พฤษภาคมนะคะ ส่วนคนที่จะใช้สิทธิ์นะคะก็สามารถที่จะเริ่มได้วันที่ 18 นะคะ ส่วนสิทธิ์เก่าสวัสดิการนะคะ ก็ใช้ได้แล้วเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะ สถานที่เข้าร่วมโครงการนะคะ ก็จะมีธงฟ้าที่มีเครื่องหมาย EDC นะคะ ตัวนี้เนี่ยก็จะใช้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ แต่ว่าเป๋าตังใช้ไม่ได้นะคะ ส่วนเป๋าตังใช้ที่ไหนได้บ้างนะคะ ก็จะมีร้านถุงเงินนะคะ ที่มีสัญลักษณ์ถุงเงินธงฟ้าประชารัฐนะคะ อันนี้ก็ใช้ได้ทั้ง2สิทธิ์ทั้งสวัสดิการแล้วก็เป๋าตังนะคะ ร้านค้าคนละครึ่งที่เราเคยใช้บริการก่อนหน้านี้นะคะ ก็สามารถใช้ได้นะคะ สวัสดิการก็ใช้ได้เช่นเดียวกัน แล้วก็ร้านค้าเราชนะนะคะ ซึ่งเขาก็จะมีเครื่องหมายเป็นรูปหัวใจ เป็นมือแบบประสานกันนะคะ แล้วก็เขียนว่าเราชนะตัวนี้ก็เข้าไปใช้ได้ค่ะนะคะ แล้วก็ที่เพิ่มเติมเข้ามาก็มีแท็กซี่มอเตอร์ไซค์รับจ้างที่ลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการนะคะ กับเราชนะก็สามารถใช้ได้เช่นเดียวกันค่ะนะคะ วันนี้ใครที่ยังไม่ได้ลงสิทธิ์อย่าลืมนะคะ รีบๆลงกันเลยแล้วกันค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ จากข่าวทันนิวภูเก็ตค่ะ